สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวKhajee Channel ทุกคนนะคะ วันนี้นะจีจะมาให้เทคนิคนะคะ 4 เหตุผลที่จะทำให้คุณขายของได้นะคะ หลายๆคนนะที่ขายของไม่ได้นะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ แล้วก็ลองพิจารณาตัวเองว่า เอ๊ะเราขาดตรงไหนไปทำไมเราถึงยังขายของไม่ได้นะคะ ไปที่ข้อแรกเลยนะคะ เหมือนที่จีเคยสอนไว้ในคลิปที่แล้วแหละว่า ก่อนที่เราจะขายอะไรนะคะ เราต้องอินกับสินค้าก่อนเนาะ คุณต้องอินก่อนว่าเขาเรียกอะไร อย่างเช่นสมมุติคุณขายอะไรดีอะขายคลาสมวยไทยเราก็ต้องเหมือนกับเคยไปต่อย เคยไปเล่น เราต้องรู้ว่าครูฝึกเราเป็นยังไง ใจดีไหมถ้าคนที่มาเล่นเนี่ย ลูกค้าจะได้อะไร เหมือนได้คุณภาพที่ชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับเราต้องอินกับสินค้าเราก่อนเนาะ แล้วพอเราอินเราเข้าใจถึง product ของเราอย่างแท้จริงอะค่ะ แล้วเราถึงจะไปพูดขายให้กับลูกค้าได้เนาะ ให้เขาเข้าใจว่าเหมือนกับมันตอบโจทย์เขาได้ยังไงอะเนาะ และเคล็ดลับที่สำคัญอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือนักขายเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาแต่พูดหรือว่าพูดต่อยหอยอย่างเดียวนะ สิ่งสำคัญนอกจากปากแล้วเนี่ย นักขายต้องมีหูนะคะ คือต้องฟังลูกค้าไม่ใช่แค่ว่าฟังเพื่อที่ต้องการกูจะรอขายนะ แบบว่าฟังแบบเดี๋ยวจะใส่อีกแน่อะไรเงี้ย แต่จะต้องเป็นการฟังเพื่อที่ deep listening จริงๆอ่ะ เข้าใจถึงข้างในเขาจริงๆ แล้วก็ บอกเขาพอมีจังหวะค่อยพูดว่า อ๋อพี่คะดีเลยค่ะ ตัวนี้ของหนูมันจะตอบโจทย์พี่ได้ยังไง บลาบลาบลาก็ว่าไปนะคะ ถ้าเราอินกับสินค้ามากพอแล้วเราตอบโจทย์เขาได้นะ ยังไงลูกค้าก็ซื้อแน่นอนค่ะ 2 ก็คือรู้นะคะ คุณจะต้องรู้ลึกรู้ดีในสินค้าที่คุณขายนะ อย่างที่บอกแหละ พอเราอินปุ๊บ เราเข้าไปคลุกคลีวงในถึง process ข้างใน บางคนเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรในโรงงานหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องแบบรู้เข้าไปถึงใน production ระบบISO ของเราเป็นยังไง การผลิต raw material เรามาจากที่ไหน สมมตินักเรียนจีขายลิฟต์อย่างเงี้ย รู้ว่าวัตถุดิบเรานำเข้าจากเนเธอร์แลนด์ นำเข้าจากเดนมาร์กเงี้ย แล้วมันดียังไง ในประเทศไทยมันมีหนึ่งเดียว แล้วการเนเธอร์แลนด์ การเดนมาร์กมันดี แล้วมันดียังไงนะคะ เราต้องบอกลูกค้าให้ได้ และที่สำคัญคือต้องรู้รอบนะ รู้รอบคืออะไร รู้รอบคือการที่ เรารู้เปรียบเทียบได้ว่าเรากับคู่แข่งต่างกันยังไงนะ ลูกเซลล์หลายๆคนเนี่ยตกม้าตายนะคะ คือรู้แต่ไม่รู้รอบไง คือไม่สามารถอธิบายได้ว่าของเราอ่ะมันดีหรือเหนือกว่าคนอื่นยังไงนะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ คือเก่งการปิดการขายนะ จริงๆอ่ะจีจะบอกเลยว่าถ้าคุณสามารถทำข้อ 1 กับข้อ 2 อ่ะ ข้อ 1 จีให้น้ำหนักจาก 100% นะ จีให้น้ำหนัก 60% เลยนะ แล้วข้อ 2 อีก 20% การปิดการขายอ่ะมันเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยมากเลยนะ ถ้าคุณสามารถอินกับสินค้าได้ คุณเล่าให้เขาเห็นภาพได้เหมือนคุณดูหนังเรื่องเมีย 2018 อ่ะ แล้วคุณโอ้เมื่อคืนมันดีมากเลย โอ้โหอรุณาลุกขึ้น มาสู้กับอีกัญญาแล้วอะไรเงี้ย คือพอเราเล่าจนคนอินนะ คนเขาก็ซื้อตามคุณเลยค่ะ บอกเฮ้ยจริงเหรอ อย่างคนที่ไม่เคยดูเออเดี๋ยวช่องไหนช่องไหนกี่โมงคืนนี้เขาจะดู เห็นไหมคะว่าการขายของอะมันเป็นอะไรที่เราสามารถแบบเหมือนแค่เล่าเรื่องอะแล้วเราอินกับสินค้าแล้วเราบอกว่ามันดีจริง ๆ แล้วตอบโจทย์เขาได้ยังไง มันก็คือปิดการขายในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือคุณต้องเข้าใจลูกค้าค่ะ อย่างที่จีบอกคือ เราคิดว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไง และสินค้าของเรามันดียังไงนะคะ ถ้าคุณทำได้อะการปิดการขายก็ไม่จำเป็นเลยนะคือจีบอกเลยว่าแบบการปิดการขายมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมากเลยอะหลายๆคนชอบ inbox มาถามจีว่าพี่คะหนูจะปิดการขายได้ยังไงหนูจะปิดการขายได้ยังไง เหมือนเราจะไปเชือดคอลูกค้าเอะอะคือเราจะปิดปิดปิดอย่างเดียวแต่จริงๆคือมันไม่จำเป็นนะคะ ถ้าคุณรู้ว่า ศิลปะการขายอ่ะมันไม่ใช่การโน้มน้าวด้วยนะ จะบอกให้ มันคือการที่เราไปเล่าว่าของเราดียังไง แบบมันดีจริง ๆ แล้วแต่พี่นะซื้อไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไร อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเหมือนกับมันจะเป็นการโน้มน้าวเขาไปเองอ่ะลูกค้าเขาก็จะ get เองนะคะเนาะก็โอเควันนี้4เทคนิคที่จีมาให้นะคะ น่าจะช่วยให้การขายของคุณดีขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนนะที่ อยากที่จะให้จีสอนนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการขายนะสำหรับเซลล์หน้าใหม่ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่จะเริ่มไปขายของนะคะ อย่างจีเป็น consult ให้กับลูกค้าท่านหนึ่งที่เขาขายเป็น อุปกรณ์ ware ในบ้านอะไรเงี้ยเขาจะไปขายให้กับตามบริษัทอะไรเงี้ยเขาไม่รู้จะเข้ายังไง เขาจะขายของโรงงานไม่รู้จะติดต่อลูกค้ายังไง หรือทำยังไงที่จะเอาชนะใจลูกค้าได้หรือว่าจะเข้าถึงลูกค้าได้ ตอนนี้มีคลาสเปิดสอนแล้วนะคะ ก็ชื่อแบบคลาสเทคนิคขายดีนะคะ by Khajee นะคะ คนที่สนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ หรือว่าจีจะทิ้ง Line แอดให้ข้างล่างนี้นะคะ @stc9019 นะคะ ในคลาสเนี่ยเราสอนอะไรบ้างนะคะ ในคลาสก็คือจะสอนเนี่ยหมดเลย Introduction of Sale นะคะ เทคนิคการขายลูกค้าการทำยังไงที่จะเหมือนกับทำให้เราขายของได้ หรือถ้าคุณขายของเหมือนกับคนอื่นเนี่ยทำยังไงที่ลูกค้าจะยังซื้อคุณนะ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ออนไลน์ออฟไลน์คือจีสามารถสอนได้หมดนะ อย่างที่จีบอกค่ะ มันต่างกันที่แพลตฟอร์มเฉยๆนะวิธีการขายอะเนาะการจะโพสต์ยังไงที่คนจะสนใจ หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่อยากจะเอาเทคนิคของจีไปสอนลูกน้องในองค์กรหรือว่า สอนตัวเองอะ่ะบางคนเพิ่งเปิดบริษัทมาขายอุปกรณ์เกี่ยวกับผ้าเช็ดเครื่องในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จีก็สามารถสอนได้ว่าเนี่ยขั้นตอนนะคุณจะเข้าไปหาในติดต่อแต่ละแผนกเนี่ยคุณทำยังไงที่จะซื้อคุณต้องพูดกับเขายังไงreception คุณจะพูดกับเขายังไงหรือเซลล์ ลูกค้าบางคนเนี่ยค่ะ เอาของไปขายที่บูธวัตสันเนี่ยอยากจะเอาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือแป้งหรือ cosmetic ของตัวเองอ่ะเข้าบูธวัตสันแล้วจะติดต่อยังไงจะทำยังไงนะคะ ในคลาสเนี้ยจะสอนเทคนิคการขายทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าสนใจนะก็สามารถทักไลน์แอดมาได้เลยนะคะ จีจะขึ้นให้ข้างล่าง จีจะพยายามขึ้นให้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถทักมาได้เลยที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ